เอา <laughs> เอ้ย สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับดิฉันจงอางคร่างสอดแจ้งแฟนเพจนะคะ มื้อนี้มาอยู่กอไผ่นี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ พุ่นหน่อไม้พุ่น แดงจึ่งครึ่งอยู่พุ่นค่ะ สีส้มๆ พุ่นค่ะ นะคะ สิมาสับหน่อไม้ เพราะว่าสาวจงอางสิบ่ให้มันกอใหญ่ค่ะ สาวจงอางก็เลยสิจัดการออกนะคะ หน่อไม้หลายคักเด้อค่ะ หน่อกิมซุงค่ะ มันขึ้นไปสูงแล้วนะคะ แต่ว่าสาวจงอางบ่ต้องการให้มันเป็นกอค่ะ สาวจงอางก็เลยสิสับออกนะคะ เพียงใดสิสับได้ล่ะพี่น้อง อึ๊บ อึ๊บ อ้าย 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 โอ้ย นี่ เนี่ย ฮะ หน่อบักใหญ่เลยค่ะ สับออกนะคะ เหลืออีกสองหน่อค่ะ สิบ่ให้มันขึ้นสูงนะคะ เอาคือติดจังซั่น ลงมาแล้วค่ะ เนี่ย ขึ้นสูงหลายเลยเด้ค่ะ พุ้นน่ะ เห็นบ่พี่น้อง หน่อใหญ่ๆ เลยค่ะ ส่ำขาสาวจงอางเลย ฮะ จัดการนะคะ ฮ้อนออกค่ะ นี่พี่น้อง ฮะ สับออกแล้วค่ะ สับเอาแค่นี้พอนะคะ มันหลายค่ะพี่น้องค่ะ พุ้น บ่เอิดบ่อยาก เหลืออีกหน่อหนึ่ง แล้วก็สองหน่อ สามหน่อ ฝั่งทางพุ้น สี่หน่อ ห้าหน่อค่ะ ฝั่งทางพุ้นค่ะ พุ้นสีส้มๆ พุ้น หลายเด้อค่ะ กำลังซ้อนขึ้นมาก็หลายค่ะพี่ กำลังตะมุตะมิพี่ เห็นบ่ ขึ้นมาก็มี นี่น้อยๆ ตุปูติปิอยู่ เป็นตาเต่าอยู่พี้ก็มี นี่ก็มีค่ะ เอาส่ำนั่นล่ะค่ะ มันหน่อใหญ่ค่ะ ส่ำสิแกงนี่หน่อเดียวก็พอค่ะ พี่น้อง เบิ่งแหน่ เอาแต่อ่อนๆเลยค่ะ นี่สิเอาไปต้มค่ะ เอาไปต้มกินกับแจ่วซื่อๆค่ะ นี่ มันยาวบ่ให้มันขึ้นสูงค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ฮักพี่น้องสู่คู่สู่คนค่ะ ขอบคุณค่ะ หน่อกิมซุงค่ะ เนี่ย เห็นบ่นี่ กำลังสิยาวอีกแล้วหน่อนี่